สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีอีกแล้วนะ วันนี้นะเราก็จะมาเปิดคลิปใหม่ๆนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันเนาะ ก็เห็นว่าเมย์มีสิวใช่ไหม เมย์ก็บอกว่าแบบก็ต้องทานะคะสิวอะเริ่มแรกเราก็จะลงที่รองพื้นก่อนนะคะ เป็นรองพื้นนะคะแบบ อาร์ ดี เฟอร์ นะ เป็นตัวนี้เลย นี่ก็จะใช้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามันไม่ออกมา เอาทุกคนหมด ใช้ตัวนี้ นี่มอสซาเรลล่ากันรองพื้นนะคะทุกคน เอ้ย อ่า นี่ แปะลงไปเบาๆเลยค่ะ ก็เห็นเมย์อยู่นะคะ เมย์ก็จะตบหน้าเลยนะ จะทารองพื้นทาให้ทั่วเลยค่ะ อันนี้เขาทาแล้วก็แบบว่าเป็นรองพื้นได้เนาะ แล้วก็จะทาบริเวณแก้มหน้าผากนะคะ แบบนี้เลย อืม นี่นะคะ นี่เลย ขอดูกล้องหน่อยนะว่าชัดไหม อ่ะ เริ่มเลยต่อไปนะคะ เมย์ก็จะมาที่ตัวของตาก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นแบบเบสตัวนี้เลยนะ นี่ค่ะ เป็นเบสตัวนี้เลย แล้วก็จะมีสามแฉกนะ เราใช้เป็นอันแรกนะคะ อันแรกนะ เราจะใช้ที่แบบว่าดั้งของเรานะคะทุกคน นี่ดั้งก็พอแบบนี้เลย นี่ค่ะ เป็นดั้งของเราแบบนี้เลย ทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ย นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ ที่มันเป็นประกายเนาะ ใส่เข้าไปเลย ขีดมาตรงๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นเมย์ก็จะถูๆเลย อืม ถูๆประมาณนี้นะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยแบบว่า เราก็ลงรองพื้นลงพื้นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคน ต่อไปนะเมย์ก็จะมาแบบว่าแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเมย์ขอไปเอาแป้งก่อน โอเคทุกคนมาละ เราก็จะใช้เป็นแป้งแคร์นะคะ เป็นรสแบบว่าเป็นของเด็กเลยนะ เราจะปิดเป็นพวกแบบว่าไอ้ตรงที่เราทำไปตะกี้นะคะทุกคน ให้มันแบบว่าขาวๆสักหน่อย อืมแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะดูแบบว่าเป็นมนๆนะคะทุกคน แล้วเราก็จะแปะที่หน้าเบาๆนะคะ แบบด้านบนเลย อืม ถูๆเลยค่ะ เมย์นะคะจะใช้เป็นแบบว่าเป็นแป้งแบบแคร์นะคะ มันจะทำให้แบบว่าหอมนะคะทุกคน นี่ เมย์ก็ทำได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถามว่าโทรศัพท์เมย์รุ่นอะไรนะคะ โทรศัพท์เมย์เป็นรุ่นของเอ่อ Oppo เอ สามแปดสาม นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นรองพื้นที่เขาไว้ตรงหน้าด้านหน้านะคะ เมย์ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะใช้แบบว่าบ่อยมาก คือเมย์ชอบเราใช้แบบตานะทุกคน มันดูแบบว่าสวยดี เออ โอร่านะทุกคน ไอ้ หกตรงพื้นค่ะ เดี๋ยวเมย์ทำความสะอาดแป๊บนึง นี่ แป๊บนึงนะคะทุกคน ได้เรียบร้อยแล้ว ทาตรงเปลือกตาเลยค่ะ เมย์แบบว่าจะเป็นคนที่แบบว่าชอบใช้สีดำนะคะ ทำไงให้แบบว่าดูมีออร่านะ ต้องทาแบบว่าแบบเปลือกตรงเปลือกตา ให้มันแบบดูคล้ำๆนะคะทุกคน แบบนี้เลย แบบนี้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน จะได้แบบว่าให้ตาดูโตขึ้นนะ อืม ตา ตาไม่ได้หอมหอมคล้ำนะคะ ต่อมาเราใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นี่เป็นลิปอายนะ ก้อนของเราค่ะ แล้วก็ถูๆไปเลย จากนั้น ถูๆให้ได้แสงแบบนี้นะคะทุกคน วิธีล้างออกก็ง่ายมาก แบบแสนจะง่ายนะคะ ก็แค่ใช้แบบว่าเป็นพวกน้ำนิดหน่อย นิดนึงค่ะ อ่า ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน จากนั้นเมย์ก็จะใช้เป็น เออ ไม่หาไม่เจอทุกคน อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เมย์จะทาไปที่บริเวณขอบตานะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ กลับมาต่อนะ เมย์ก็บอกว่าทาๆเลย ทั่วบริเวณขอบตาค่ะ นี่ ขอบตาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะจะใช้ลิปนะ เมย์จะแบบว่าแต่งแต่งโทนลิปด้วย ตรงแก้มนะคะ จะมีแก้มแก้ม ถูๆแล้วก็ ทับปากค่ะ กรีดทาๆไปอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เมย์แต่งหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าปกติ เมย์นะคะจะแต่งหน้าแบบว่าแบบ แต่งเป็นโรออนโทนโทนนะคะ เมย์ก็แต่งไม่ค่อยสวยจริงๆนะ นี่ค่ะ โทนลุคของเมย์นะ ต่อไปค่ะเมย์จะใช้เป็นลิปตัวนี้เลย เป็นลิปของซิริพรค่ะ เนาะ ตัวนี้เมย์ชอบมาก ชอบตรงที่แบบว่า เขาจะเป็นแบบ นี่นะคะ ที่จริงมันลอกได้นะทุกคน แต่ว่าเมทาแบบอ่อนๆเอา ก็ถูๆแล้วค่ะ นี่เป็นลุคของเมย์นะคะ ลุคสาวสวย กาเล็กซี่ค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะแบบว่ามาทำผมก่อนนะ ผมก็คือแบบได้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ คิ้วแม่อาจจะแบบว่า แต่งเป็นโทนคิ้วแบบนี้นะ อืม แบบนี้เลยค่ะ เมย์ก็จะแต่งแบบว่าแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ทุกอย่างก็คือได้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่นะก็จะเป็นของเมย์แล้วเมย์ก็จะติดด้านหลังค่ะทุกคน นี่ไปซื้อได้นะคะตามแถวร้านทั่วไปเนาะ อ่า นี่นะคะทุกคน เมย์ก็แต่งหน้าสวยไหม อันนี้นะคะเมย์แต่งหน้าแบบว่าทดลองไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าอยากให้เมย์แต่งหน้าแบบเป็นลุคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มานะ อันนี้เป็นลุคแบบว่าตาโตๆนะคะ จมูกโด่งๆนะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ไม่แต่งหน้าเล่นๆนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใช้แป้ง ยังไม่จบค่ะ แตะๆไปเลยที่บริเวณที่เราต้องการนะ ให้แบบว่าให้มันหายดำ อืม คนอาจจะสงสัยเมย์ว่าทำไมเมย์ต้องทำแบบนี้ด้วย เมย์ก็ถูๆเลยค่ะ ถูๆให้มันกลบกลืนนะคะทุกคน ไอ้แป้งที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะถูๆไปนิดเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าอยากให้เมย์ทำอะไรอีก หรืออยากให้แต่งหน้า หรือว่าอยากให้สอนทำเป็นลิปนะคะ เมย์มีหลายอย่างมากเลยนะที่เมย์จะทำลิป อันนี้ ลิปของเมย์นะคะ และเมย์จะใช้เป็นลิปกลอสนะ เมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า แต่งคือไม่กี่อย่างเองอะทุกคน ก็ไปแต่งตามได้นะคะ อืม อืม ก็ถ้าใครนะคะ อยากแต่งเหมือนเมย์ก็คอมเมนต์มานะคะ เมย์ไม่รู้ว่าเมย์อาจจะปิดคอมเมนต์หรือเปล่านะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย